Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
มองข้างได้หมดอ่ะแต่ผมปรับเลยนะ
อ่าปรับเลย
นี่ไม่กระตุกเอายิ่งกว่า นี่ไงมิติ ส่วนความสว่างเนี่ยแล้วแต่คนใช้ชอบ
อืม
ยังนะพี่เดี๋ยวผมปรับมากกว่า โฟร์ เค นี่เลย
อ่าปรับเลย
แต่พี่ดูปุ๊บ โอ้โห นี่ไง อย่างนี้แหละ
โหเสียงเสริงก็มีจบเลยนะ
เสียงดีด้วย
อืมเสียงก็ไม่ขี้เหร่
ได้ครับ
ไม่ต้องซื้อลำโพง
ไม่ต้องต่ออะไรไงเราเราต่อเทปฟังได้เลย
ใช้ตัดต่อไม่ต้องเลยอืม
ถ้าเกิดเรา เนี่ยพี่ถ้าเกิดเราเนี่ย
จอไม่หมุนตามนะเราต้องไปปรับตรงไหน ไอ้ข้างใน
มันปรับได้ มันปรับได้
ไม่ได้ตัดเลย
มันปรับได้
อืมต้องปรับฟังก์ชันใช่
ฟังก์ชันการ์ดจอกับบอร์ดพี่อะมันมันปรับได้
อืม
ผมว่ามันปรับได้เนี่ย
ต้องปรับได้เพราะหมุนมาตรงนี้
เนี่ยมันมันตั้งแล้วเนี่ย
มันต้องหมุนตามด้วย
พี่ไปโหลดคู่มือมา
เหมือนโทรศัพท์แล้วมันได้วิ่งตามได้
โอ้ พี่ออส ขาโหลด
นะลีดเดอร์นะ อย่างนี้นะ
โอ้โหเยี่ยม ภาพสวยอะ เนาะเนาะป่าภาพมันโอเคเนาะ
อ่า
ภาพมันแบบเหมือนเหมือนโรงหนังใหญ่อะ นี่ผมยังไม่เซ็ตนะป่าว่าให้เซ็ตสีเข้มสีอะไรเนี่ย standard เขามาไง ผมรีบรีบไงนะป่า
อืม
ใส่รถปุ๊บโอนเงินปุ๊บผมออกมาเลยกลัวมันเปลี่ยนใจ
ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็มาพบกับพี่ออสอีกแล้วนะครับ ในช่อง Water Channel วันนี้พี่ออสมีอะไรมาแนะนำนะครับ หลายๆ คนที่เริ่มสั่งมาแล้วว่า น้ำยาหยดทิพย์ มันคืออะไรพี่ออสน้ำยาเบอร์หนึ่งเบอร์สองมันคืออะไรขอบคุณนะครับ หลายๆ คนที่เป็นคนที่ติดตามงานและเคยใช้น้ำยาหยดทิพย์วันนี้มาสาธิตแบบเต็มๆนะครับ เมื่อคลิป เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วก็ว่างก็เลยทำคลิปเองนะครับ คลิปที่แนะนำวิธีการใช้ hardness นะครับ ในการวัดค่าความเป็นกระด้างในน้ำ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอัดเองนะครับ ตัดเองต่อเองอาจจะไม่ชัดเจนวันนี้มาทำชัดๆวันนี้อยู่ที่สตูดิโอนะครับ เป็นสตูดิโอที่ใช้ เขาเรียกว่าใช้ในการช่วย เอส เอ็ม อี และการเป็นสถานีน้ำดี SMEs Station นะครับ